โอ้ my god ได้ยินเสียงไหม เสียงมันน้ำทะเลซัดสาด โอ้โห สุดยอด เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต ได้เห็นภูเขาไฟระเบิดใกล้ๆ มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรที่สุดยอด สุดยอดมากเลย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ยาวเป็นสายไปนู่น ทางเดินก็ไม่ใช่ใกล้ๆ เหนื่อยมากเลย แต่ก็พอมาเจอ รู้สึกว่า เป็นอะไรที่แบบ ไม่คาดคิด ความสวยของธรรมชาติ เนี่ยเริ่มได้กลิ่นไอร้อนละ เสียงมันเหมือนคลื่นทะเลอะ โอ้โห เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่น่าเชื่อ โอ้ ไม่โคตร สวยงามอะไรขนาดนี้ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะคะ ที่ไอซ์แลนด์